นอกจากจุดผ่อนปรนการค้าท่าเทียบเรือที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะถ้าไล่ไปตามแนวชายแดนไทยลาวจะเห็นว่ามีจุดผ่อนปรนอีกหลายแห่งนะคะที่รอความหวังกลับมาเปิดให้บริการตามปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะจุดผ่อนปรนหรือว่าด่านประเพณีเหล่านี้ถูกปิดตายขณะที่บางแห่งกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนค่ะก็คือที่ท่าเทียบเรือจุดผ่านแดนถาวรเมืองมุกดาหารสวรรณเขตบรรยากาศตามภาพเลยค่ะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านเดินทางมาติดต่อเพื่อเดินทางข้ามไปยังประเทศลาวแม้ว่าท่าเทียบเรือจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติแต่เนื่องจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะเขายังไม่อนุญาตให้เปิดท่าเทียบเรือเพื่อขนส่งผู้โดยสารหรือว่าขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ บรรยากาศไม่แตกต่างจากจุดผ่อนปรนบ้านหม้อตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายซึ่งจุดผ่อนปรนแห่งนี้อยู่ตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวค่ะนับเป็นแหล่งกระจายสินค้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรระหว่างไทยลาวมีเงินหมุนเวียนครั้งละหลายล้านบาท ผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกทั้งไทยและลาวเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะอยากให้รัฐบาลพิจารณาเปิดใช้จุดผ่อนปรนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกกับการนำเข้าส่งออกและเพิ่มมูลค่าให้กับเศรษฐกิจการค้าชายแดน
สิ่งสำคัญคืออยู่ตรงข้ามกับเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านใกล้ตลาดขายส่งของประเทศลาว ที่นี่เคยเปิดมาก่อนเพียงแต่ว่ามาหยุดช่วงโควิดแต่ถ้ากลับมาเปิดเหมือนเดิม พ่อค้าแม่ค้าโดย ที่นี่เป็น แหล่ง ค้าขายของ ภาค เอส เอ็ม อี ประชาชนสินค้ามาจากทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือ ก็มาจากเชียงใหม่ก็มีทางภาคใต้มาจากใต้ก็มีผลผลไม้ทางจันทบุรีเพราะเป็นแหล่งสินค้า เป็นประตูสินค้า การเกษตรออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
จนถึงตอนนี้ค่ะชายแดนไทยลาวพบว่ามีจุดผ่านแดนถาวร ยี่สิบ แห่งนะคะและจุดผ่อนปรนการค้า ยี่สิบเก้า แห่งในจำนวนนี้อยู่ที่ภาคอีสานถึง ยี่สิบ แห่งด้วยกันค่ะแบ่งเป็นที่จังหวัดเลย ห้า แห่ง หนองคาย สี่ แห่ง บึงกาฬ สอง แห่ง นครพนม สี่ แห่ง อำนาจเจริญ หนึ่ง แห่ง และจังหวัดอุบลราชธานีอีก สี่ แห่ง ซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายจุดผ่อนปรนหลายแห่งค่ะยังปิดมาจนถึงปัจจุบันกระทบกับการไปมาหาสู่และแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันค่ะ